การถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา แนวความคิดความศรัทธาตามพระคัมภีร์อนาคตวงศ์ของชาวสยาม ในดินแดนสยามสมัยโบราณ มีหลักฐานประวัติศาสตร์คือ จาริกจำนวนมากที่กล่าวถึงพุทธศาสนิกชนได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลในพระศาสนา โดยแสวงหาความปรารถนาบรรลุโพธิญาณ ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเข้าถึงพระนิพพาน นอกเหนือไปจากการทำบุญทั่วไป เช่นการสร้างพระพุทธรูป วัดวาอารามบริจาคทาน ในอรรถกถาต่างๆ ก็มีการกล่าวถึงวิธีการสร้างบำเพ็ญบารมีหลายรูปแบบ ตั้งแต่ทานบารมีทั่วไปจนถึงบารมีระดับสูงสุด คือปรมัตถบารมี ได้แก่การสละชีวิตเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น แต่ทั้งนี้มีพุทธศาสนิกชนบางคนที่ศรัทธาอย่างแรงกล้าถึงขนาดทรมานสังขารหรือยอมถวายชีวิตตนเองเพื่อเป็นพุทธบูชามุ่งหวังบรรลุพระโพธิญาณ ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้อาจเป็นเรื่องที่วิปริตผิดแผกไปจากบรรทัดฐานของความเชื่อของพุทธศาสนิกชนในยุคปัจจุบันเป็นอย่างมาก แต่สำหรับในสังคมสมัยอยุธยาและยุครัตนโกสินทร์แล้ว แนวความคิดเช่นนี้กลับเป็นที่ยอมรับนับถือจากคนจำนวนไม่น้อย แนวคิดเช่นนี้ในดินแดนสยาม สลันทองปานเสนอว่าได้อิทธิพลมาจากคัมภีร์อนาคตวงศ์ ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นคัมภีร์ที่แต่งขึ้นในดินแดนล้านนา และเป็นที่แพร่หลายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงสยามประเทศ เนื้อหาของคัมภีร์เล่มนี้กล่าวถึงทัศโพธิสตุปติกถาว่าด้วยพระพุทธเจ้า พระประวัติของพระพุทธเจ้าอนาคตวงศ์หรือพระอนาคตของพระพุทธเจ้าทั้งสิบพระองค์ อันได้แก่ พระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้า พระรามพุทธเจ้า พระธรรมราชาพุทธเจ้า พระธรรมสามีพุทธเจ้า พระนารทพุทธเจ้า พระรังสีมุนีพุทธเจ้า พระเทวเทพพุทธเจ้า พระนารทสีหมุนีพุทธเจ้า พระติสสะพุทธเจ้า และพระสุมังคละพุทธเจ้า อนาคตพระพุทธเจ้าเหล่านั้นล้วนมีชาติกำเนิดที่แตกต่างหลากหลาย บ้างเป็นท้าวพญามหากษัตริย์ บ้างเป็นขุนนาง บ้างเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่มีลักษณะร่วมกัน คือการบำเพ็ญกุศลในระดับขั้นอุกฤษ ด้วยความเด็ดขาดรุนแรง เช่น พระศรีอริยเมตไตรสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อยังเสวยพระชาติเป็นพระเจ้าสังฆจักรพรรดิ หลังจากได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระสิริมัตตพุทธเจ้า ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อพระองค์ทรงแสดงพระนิพพานอันเป็นธรรมเอก เป็นธรรมที่สูงในสรรพธรรม แม้ข้าพระองค์ตัดศีรษะอันเป็นอวัยวะสูงสุดในอวัยวะทั้งปวงของข้าพระองค์ บูชาพระธรรมของพระองค์เป็นการบูชาพิเศษก่อน หลังจากตัดศีรษะแล้ว ทรงวางศีรษะไว้บนฝ่ามือ แล้วกล่าวพระคาถาบทหนึ่งว่า ข้าแต่พระสิริมัตตพุทธเจ้า ขอพระองค์ทรงบรรลุอมตะธรรมก่อนเถิด ด้วยการถวายศีรษะนี้ ข้าพระองค์ขอบรรลุพระนิพพานในภายหลัง ดังนี้ หลังจากนั้นจึงจุติไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต ผลจากการถวายศีรษะเป็นทาน ทำให้ทรงมีพระวรกายสูงถึง แปดสิบแปด ศอก เพราะผลที่โลหิตไหลออกจากพระเศียร ทำให้พุทธรัศมีส่องสว่างตั้งแต่อเวจีมหานรก ถึงพระควพรหม เพราะผลแห่งหยาดพระโลหิตบนพระเศียรได้มีแสงสว่างจากพระอุณาโลมไม่มีกำหนด พระอนาคตพุทธเจ้าพระองค์อื่นตามพระคัมภีร์อนาคตวงศ์ยังมีการบำเพ็ญกุศลด้วยการจุดไฟไว้บนศีรษะถวายเป็นพุทธบูชายอมถูกประหารชีวิตเพื่อให้ได้ถวายทายทานแก่พระพุทธเจ้าก่อนผู้ใด ยกโอรสธิดาให้ยักษ์กินเป็นทาน หรือในพระชาติที่เป็นพญาช้างก็ทรงอุทิศงาข้างหนึ่งสร้างเป็นโลงอีกข้างหนึ่งเป็นแจกันลายนกยูงและใช้ศีรษะเป็นที่ประชุมเพลิงสรีระของพระอัครสาวก พระคัมภีร์อนาคตวงศ์เป็นหนึ่งในอุดมการณ์ที่ราชสำนักกรุงศรีอยุธยาใช้ในการส่งเสริมสร้างบารมีเพื่อสร้างสิทธิธรรมทางการปกครอง ในคำฉันท์สรรเสริญพระเกียรติสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงปราสาททองได้อ้างอิงคัมภีร์อนาคตวงศ์กล่าวว่า สมเด็จพระเจ้าปราสาททองทรงเคยเสวยพระชาติเป็นช้างป่าเลไลในครั้งพุทธกาลได้รับพุทธพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันว่าจะได้ตรัสรู้เป็นอนาคตพุทธเจ้าคือพระสุมังคละพุทธเจ้า ทรงรับคำเชิญจากพระอินทร์และเทพยดาให้จุติลงมาเสวยราชสมบัติในกรุงศรีอยุธยาเพื่อช่วยเหลือราษฎรให้พ้นจากกลียุค รักษาพระพุทธศาสนาให้อยู่ถึง ห้าพัน ปี ทรงเป็นหน่อเนื้อพุทธางกูลที่เสด็จมาสร้างบารมีด้วยการลบศักราชระงับกลียุคและพระราชทานพระราชทรัพย์แก่ราษฎร ตามแบบแผนของพระโพธิสัตว์ในกาลก่อน สำหรับแนวคิดการบำเพ็ญกุศลในระดับอุกฤษ ตามแบบอนาคตพุทธเจ้าในคัมภีร์อนาคตวงศ์พบหลักฐานว่าเป็นที่แพร่หลายในหมู่ศาสนิกชนชาวสยามตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นอย่างช้า จดหมายเหตุของซีมงเดอลาลูแบร์ราชทูตชาวฝรั่งเศสที่เดินทางเข้ามาในสยามเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบ หรือราวคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ในสมัยราชการ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช บันทึกแนวคิดว่าโดยการฆ่าตัวตายเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาของชาวสยามในเวลานั้นว่า ชาวชมพูทวีปทั้งปวงคิดอยู่ว่าการฆ่าตัวตายนั้นมิชั่ว แต่เป็นสิ่งที่พึงอนุญาตให้กระทำได้ เพราะเขาเชื่อว่าเขาเป็นเจ้าของตัวของเขาเองเท่านั้น แต่หากเป็นความเสียสละอันมีประโยชน์แก่วิญญาณ ทำให้ได้บรรลุถึงซึ่งคุณธรรม ขั้นสูงและความบรมสุขด้วยประการฉนี้ ด้วยประการฉนี้ในบางครั้งจึงมีการผูกคอตายเป็นพุทธบูชากับต้นไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งเขาเรียก เป็นภาษาบาลีว่าพระศรีมหาโพธิ์ และในภาษาสยามเรียกว่าต้นโพธิ์ ลาลูแบยังบันทึกเรื่องราวของชาวมอญผู้เผาตัวตายที่วัดสามพิหารนอกเกาะเมืองกรุงศรีอยุธยาว่า หลังจากตายไปแล้วก็นำซากศพ ไปหล่อเป็นรูปเคารพให้กราบไหว้บูชายกย่องเป็นพระเที่ยงแท้ เมื่อหกหรือเจ็ดปีที่แล้วมานี้ ชาวพะโคคนหนึ่งได้เผาตัวเองภายในโบสถ์แห่งหนึ่ง ซึ่งชาวพะโคที่อยู่ในประเทศสยามเรียกว่าสามพิหาร เขานั่งขัดสมาธิแล้วเอาน้ำมันชนิดหนึ่งทาตัวเสียหนาตึหรือจะพูดให้ถูกก็เป็นน้ำยางชนิดหนึ่งแล้วก็จุดไฟขึ้น มีผู้เล่ากันว่าชาวพะโคผู้นั้นมีความไม่พอใจในครอบครัวของตนที่แม้กระนั้นก็ยังมาร้องห่มร้องไห้อยู่เป็นหนักหนารอบๆตัวเมื่อถูกไฟครอบแล้วและเนื้อตัวไม่เกรียมไปแล้วก็มีผู้เอาปูนชนิดหนึ่งมาพอกละเลงร่างของผู้ตายเข้าไว้แล้วนำไปหล่อเป็นแม่พิมพ์ขึ้นแล้วลงรักปิดทองนำไปประดิษฐานไว้ที่แท่น ฐานชุกชีที่องค์พระปฏิมากร พระสมณโคดมเขาเรียกนักบุญจำพวกนี้ว่าพระเที่ยงแท้ เที่ยงแท้ ความหมายว่าแท้หมายความว่าแน่นอนชาวสยามเข้าใจศีลองค์แรกของเขาด้วยประการฉนี้ แนวคิดเช่นนี้ยังแพร่หลายอยู่ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มีทั้งหลักฐานกล่าวถึงการเผาตัวตายบูชาพระรัตนตรัยด้วยการตัดศีรษะบูชา เชือดเนื้อรองเลือดใส่ตะเกียงบูชา กรณีที่เป็นที่รู้จักกันมาก คือนายเลืองหรือนายบุญเรือง และนายนก ผู้เผาตัวตายที่วัดอรุณราชวราราม และยังมีรูปเคารพอยู่จนถึงตอนนี้ นายเรืองเผาตัวตายในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบสาม สมัยรัชกาลที่หนึ่ง อย่างเปิดเผยต่อหน้าคนกว่า ห้าถึงหกร้อย คน หลังจากตายไปแล้วยังมีเหตุปาฏิหาริย์เกิดขึ้นปรากฏในจารึกฐานรูปนายเรืองผู้เผาตัวตายที่วัดอรุณราชวรารามว่า รูปนี้รูปนายเรืองผู้เผาตัว ณ วันที่หก ขึ้นสามค่ำ เพลาทุ่มเศษ จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปีจอโทศก แต่ก่อนเมื่อเผาตัวประมาณ เก้าถึงสิบ วันนั้น มีความว่านายเรืองกับสหายสองคน คือขุนศรีกันทัดกมม้าและนายทองรัก พากันไปณพระอุโบสถวัดคุด ต่างปรารถนาพุทธภูมิ เสี่ยงดอกบัวว่า ถ้าใครสำเร็จแก่โพธิญาณแล้ว ขอให้ดอกบัวผู้นั้นจงบานขึ้นในรุ่งเช้า ครั้นรุ่งเช้า ดอกบัวของนายเรืองก็ได้บานเพียงผู้เดียว นายเรืองจึงได้สมาทานศีลแปด และได้มาที่ศาลาการประเรียนเก่า วัดอรุณราชวราราม สมาทานศีล ฟังเทศนา เอาน้ำมันชุบสำลี เป็นเชื้อพาดแขนทั้งสองข้าง จุดไฟต่างประทีปทุกวัน จนถึงวันเผาตัว นายเรืองฟังเทศนาจบแล้ว ก็นุ่งห่มผ้าชุบน้ำมัน เตรียมออกมาหน้าระเบียง นั่งพับเพียบพนมมือ รักษาอาการอันสงัดดีแล้ว ก็จุดไฟเผาตัวเข้า ขณะเมื่อเปลวไฟวูบขึ้นท่วมตัวนั้น นายบุญเรืองร้องว่าสำเร็จปรารถนาแล้ว ขณะนั้นคนยืนดูอยู่ประมาณ ห้าถึงหกร้อย คนเศษ บ้างก็ร้องสาธุการเปลื้องผ้าห่ม โยนบูชาเข้าไปในกองไฟ หรือแม้แต่แขกนอกพระศาสนา โค้งคำนับโยนหมวกเข้าไปในกองไฟด้วย ครั้นไฟมอดแล้ว มีผู้ที่มีศรัทธาช่วยกันยกโลงศพ ตั้งไว้ในศาลาการประเรียน สวดพระอภิธรรมสองคืน แล้วพาศพไปเผาที่ทุ่งนาวัดหงส์ เมื่อเผาศพไฟชุ่มอยู่นั้น ปลาในท้องนาประมาณ สิบถึงสิบสอง ตัว กระโดดเข้ามาในกองไฟตายด้วย ครั้นไฟดับแล้วเห็นอัฐินายเรืองมีสีเขียว สีขาว สีเหลือง ดูแปลกประหลาด ก็ชวนกันเก็บอัฐิใส่ในโกศดีบุกไว้ในศาลาการเปรียญเก่าที่วัดอรุณราชธารามนี้ นายนกเผาตัวตายในพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบ สมัยรัชกาลที่สอง ต่างจากนายเรืองคือนายนกเผาตัวตายคนเดียว ไม่มีผู้อยู่ในเหตุการณ์ ปรากฏในจารึก ที่ฐาน รูปนายนกผู้เผาตัวที่วัดอรุณราชวรารามว่า จุลศักราช หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ปีฉลูนพศกที่วัดอรุณราชธาราม วันนั้นฝนตกตั้งแต่เวลาพบจน สิบเอ็ด ทุ่ม พอฝนหยุดตกแล้ว ครั้นเพลาเช้า คนจึงมาเห็นนายนกนั่งสมาธิเผาตัวตายอยู่ ภายใต้ต้นพระมหาโพธิ์หน้าพระวิหารเก่า แต่ไฟนั้นดับแล้ว อนึ่งเมื่อก่อนนี้ประมาณเดือนเศษ นายนกได้บอกญาติมิตรและชาวบ้านที่ชอบใจ กันว่าเราจะประพฤติ สุจริตธรรม ทำบุญรักษาศีล ตั้งจิตปรารถนาพระนิพพานธรรม แต่นั้นมานายนก ก็ปฏิบัติ มักน้อยและบ้านเรือนญาติมิตร เสียออกไปสมาทานเจริญภาวนารักษาจิต อยู่ในศาลาการประเรียนเก่าณวัดอรุณราชธาราม จะไปเป็นกังวลด้วยการซึ่งจะบำรุงกายและกิจที่จะบริโภคนั้นหาไม่ เมื่อใครมีศรัทธาในอาหารก็ได้บริโภค บางทีอดอาหารมื้อหนึ่งบ้าง วันหนึ่งบ้าง ทรมานตนมาจนวันเผาตัวตาย แต่เมื่อนายนกเผาตัวนั้นจะได้บอกกล่าวญาติมิตรผู้ใดผู้หนึ่งให้รู้มิได้ คนทั้งปวงเมื่อเห็น ศพ นายนกเผาตัวตายก็มีศรัทธาพากันมาทำบุญบังสกุล สวดกุศลให้แก่นายนกเป็นอันมาก กรณีนายเรืองกับนายนกผู้เผาตัวตายนั้นแสดงให้เห็นว่าคนจำนวนไม่น้อยในยุคนั้นมองว่าเป็นการกระทำที่แสดงให้เห็นถึงการบำเพ็ญกุศลในระดับอุกฤษ ทำให้ได้รับการยกย่องนับถือมากจนมีคนสร้างรูปเคารพไว้สักการะ นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์เผาตัวตายอื่นอีก เช่น สามเณรสุข เผาตัวที่วัดหงสาราม แม่ชีเผาตัว ที่พระพุทธบาทเป็นต้น สมเด็จ พระบวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถ กรมพระราชวังบวรสถานมงคลในรัชกาลที่หนึ่ง เมื่อ ประชวรหนักแล้วทรงตั้งพระทัยจะใช้พระแสงแทงพระองค์เองถวายเป็นพุทธบูชาแต่ทรงถูกขัดขวางไว้ ปรากฏในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่ง ของพระเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ขำบุนนาคว่า ภายหลังพระองค์เมื่อทรงประชวรมากแล้วให้เชิญเสด็จขึ้นพระเสลี่ยงเสด็จออกมาวัดพระมหาธาตุรับสั่งว่า จะนมัสการพระพุทธรูปครั้นเสด็จมาถึงหน้าพระประธานในพระอุโบสถ พระราชบัณฑูรดำรัสเรียกพระแสงรับสั่งว่าจะทรงจบพระหัตถ์อุทิศถวายเป็นพระราชเทียน ครั้นพนักงานถวายพระแสงเข้าไปทรงเรียกเทียนมาจุดเรียบเรียงติดเข้าที่พระแสงทำเป็นพุทธบูชาอยู่คู่หนึ่งแล้ว ทรงพระ ปารภจะเอาพระแสง แทงพระองค์ถวายพระ ครั้นนั้นพระองค์เจ้าลำดวนเข้าปลุกปั้มแย่งชิงพระแสงไป จากพระหัตถ์ ทรงพระโทมนัสเสียใจ ทอดพระองค์ ทรงพระกันแสงด่าแช่งพระองค์เจ้าลำดวนต่างๆเจ้านายเหล่านั้นก็พากันเข้าปลุกปั้ม เชิญเสด็จ ขึ้นพระเสลี่ยงแล้วเสด็จกลับเข้าพระราชวัง เมื่อเสด็จมากลางทางก็ทรงขัดเคืองพระองค์เจ้าเหล่านั้นต่างๆว่าพากันข่มเหงท่าน เมื่อถึงสมัยรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสว่าการถวายชีวิตหรือทรมานตนเองเป็นพุทธบูชาขัดต่อคำสอนในพระไตรปิฎก จึงทรงมีพระประกาศห้ามและทรงวางบทลงโทษสำหรับผู้ที่ไม่ห้ามปรามด้วย ดังปรากฏในประกาศ ถือ ศาสนาแลผู้ที่ถือผิด ปีมะเมีย สัมฤทธิศก พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหนึ่ง ความว่า ถึงคนบางจำพวกที่เป็นคนใกล้จะเสียจริต นับถือว่าใครทำได้เป็นคนดีมีศรัทธาแกล่กล้า จะเห็นว่าเป็นบุญเป็นกุศลมาก ด้วยได้ฟังคำเล่าลือแลได้ฟังพระสงฆ์บางรูปที่ไม่ได้เล่าเรียนศึกษาพระไตรปิฎก พระธรรมให้รู้จริงมาเทศนาเลอะเลอะลามลามใกล้จะเสียจริต พรรณนา สรรพเสริญว่าเป็นบุญเป็นกุศลมาก แล้วหลงไหลเห็นตามไป เหมือนอย่างเผาตัวบูชาพระรัตนตรัย แลเชือดคอเอาเศียรบูชาพระ เชือดเนื้อรองเลือดใส่ตะเกียงตามบูชา แลทำการอื่นที่ขัดต่อราชการแผ่นดินก็ดี โดยชุกชุมเหมือนอย่างสามเณรสุขเผาตัวที่วัดหงสาราม แลนายเลืองนายนกเผาตัวบูชาพระที่หน้าพระอุโบสถวัดอรุณราชวราราม แลนางชีผู้หนึ่งเผาตัวบูชาพระพุทธบาทเป็นตัวอย่างเห็นอยู่ทั่วกันดังนี้ ผู้ครองแผ่นดินที่เป็นธรรม แลท่านเป็นคนฉลาดทั้งปวง ไม่เห็นว่าเป็นความดีความชอบด้วยเลยแต่สักศาสนาหนึ่ง ก็การเผาตัวบูชาพระก็ดี เชือดเนื้อรองโลหิตใส่ตะเกียงบูชาก็ดี ตัดศีรษะบูชาพระก็ดี เห็นว่าไม่ใช่ทางของคนฉลาด เป็นหนทางของคนเสียจริต แลคนที่ใกล้จะเสียจริต ไม่ควรที่คนทั้งปวงจะเห็นว่าเป็นการเป็นบุญกุศลในพระพุทธศาสนา นักปราชญ์ได้ค้นหาในคัมภีร์ที่ควรเชื่อได้ว่าเป็นพระบาลีพุทธภาษิตหรือสาวกภาษิตในพระศาสนาก็ไม่พบเห็นเลย แต่สักแห่งหนึ่งว่าการกระทำอย่างนั้นเป็นบุญเป็นกุศลถึงจะมีในหนังสือแปลร้อยที่พระสงฆ์ซุ่มซ่ามเทศนาลวงสัปตบุรุษที่โง่โง่ตื่นตื่นให้นับถืออยู่บ้างก็ดี เมื่อพิเคราะห์ดูจริงๆก็เห็นว่าไม่ใช่สำนวนในพระศาสนาชลอยจะเป็นสำนวนของคนที่โง่โง่ตื่นตื่นใกล้จะเสียจริตแน่แล้ว อย่าให้ใครเชื่อฟังเอาเป็นตัวอย่างเลยเป็นอันขาด ถึงในพระวินัยบัญญัติก็ห้ามไว้มิให้พระสงฆ์ชักชวนคนให้ฆ่าตัว ถ้าพระสงฆ์รูปใดชักชวนมนุษย์ให้ตายด้วยวจีประโยคก็เป็นปาราชิก เพราะฉะนั้นจึงเห็นว่าไม่ใช่การบุญกุศลไม่ควรจะอนุโมทนายอมตายเลย เป็นการขัดต่อแผ่นดิน ถึงในพระศาสนาอื่นๆ ก็เห็นว่าจะไม่มีใครสรรเสริญว่าเป็นความดีมีความชอบแต่สักแห่งเลย เพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้สืบไปอย่าให้ใครเผาตัวบูชาพระ ตัดเศียรบูชาพระ เชือดเนื้อลองโลหิตตามตะเกียงบูชาพระเลยเป็นอันขาด เพราะว่าเป็นการขัดต่อราชการแผ่นดิน เมื่อผู้ใดได้เห็นใครเผาตัวบูชาพระ ลือตัดเศียร เชือดเนื้อลองโลหิตตามตะเกียงบูชาพระก็ดี ลือได้เห็นใครผูกคอตาย โจมน้ำตายก็ดี ก็ให้เข้าช่วยว่ากล่าว ห้ามปราม แย่งชิง เครื่องสัตตาวุธเสีย อย่าให้ผู้นั้นทำได้ ถ้าตัวผู้เห็นคนเดียวกำลังน้อยหรือกลัวสัตราวุธจะเข้าแย่งชิงมิได้ ก็ให้ร้องบอกเรียกผู้อื่นมาให้ช่วยกันห้ามปราม ผู้ซึ่งได้รู้เห็นแลจะนิ่งดูดายเสียไม่ห้ามปราม หรือจะพลอยเห็นว่าได้บุญได้กุศลนั้นไม่ได้ ถ้าผู้ใดได้รู้เห็นแล้วดูดายเสีย ไม่ว่ากล่าวห้ามปรามแย่งชิงสัตตาวุธ หรือไม่ช่วยตัดเศียรก็ดี จะให้ผู้นั้นเสียเบี้ยปรับตารางวัด ถ้าผู้เห็นอยู่ในที่ใกล้ ด้วยเหตุนี้แนวคิดการถวายชีวิตเป็นพุทธบูชา จึงน่าจะค่อยๆสูญหายไปจากสังคมไทยในที่สุด แต่ก็ยังไม่หมดสิ้นไปโดยสิ้นเชิง ดังที่ปรากฏในเหตุการณ์ทำนองเดียวกันเมื่อไม่นานมานี้